สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนอคดีพลิกและไงไคเซโดประกาศตัวเป็นแฟนบอลแมนยูในครั้งนี้นะ โดยการที่ทางทั้งเชลซีและก็อาร์เซนอลนะครับถึงกับทางสะอึกหลังจากนักเตะในเป้าหมายอย่างทางมอยเซสไคเซโดกองกลางของทางไบรตันเผยตัวเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อยากจะย้ายไปเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์สร้างชื่อกับทีมเจ้านกนางนวลในช่วงซีซั่นล่าสุดโดยขณะที่คู่ขาแดนกลางอย่างทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเอยกับทางลิเวอร์พูลไปแล้วทางฝั่งของไกเซโดเองก็กำลังถูกโยงกับทั้งแมนยูเชลซีและก็อาร์เซนอลขณะนั้นล่าสุดก็มีการเปิดเผยคำสัมภาษณ์ของไกเซโดที่เผยไว้ในปี สองพันยี่สิบ ว่าเขาอยากจะย้ายไปเล่นกับทางแมนยูเพื่อตามรอยอันโตนิโอ วาเลนเซียอดีตแบ็คขวารุ่นพี่ที่เคยเป็นถึงระดับกัปตันทีมปีศาจแดงมาแล้วโดยฝั่งของผมเองคือการได้ลงเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะไคเซโดได้เปิดเผย อันโตนิโอ วาเลนเซียคือตัวอย่างสำคัญให้ผมได้เดินตามด้วยความแข็งแกร่งและการอุทิศตนของเขาทำให้เขาสามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ทางไบรตันตั้งค่าตัวของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เอาไว้สูงถึงหลัก แปดสิบ ล้านปอนด์ก็ทำให้เป็นปัญหาของทุกทีมที่สนใจรวมไปถึงแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ มิลานกลับมาเล็งโอเปนต้าหลังวืดตูรามนะโดยงานนี้แมนยูจะว่ายังไงเมื่อทางเอซีมิลานกลับมาให้ความสนใจ ทางโรอิสโอเปนต้าดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของบรองอีกครั้งหลังพลาดได้ตัวมาคุสตูรามโดยมิลานต้องการเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้และเกือบได้มาคัสตูรามนะฮะ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสที่หมดสัญญากับทางโบรุสเซียเมอร์เซนกรันบัชทว่าสุดท้ายแล้วทางนักเตะนั้นเลือกตอบรับข้อเสนอของอินเตอร์มิลานทีมคู่ปรับร่วมเมืองล่าสุดทางคาริเอเรเดโรเซราสื่อในอิตาลีรายงานข่าวนะว่ามิลานเนี่ยพร้อมกับไปไล่ล่าตัวโอเรโออิสโอเปนจ้ากองหน้าตัวเก่งของบรองที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วโดยโอเปนต้าแจ้งเกิดทันทีในฤดูกาลแรกที่เล่นกับทางบรองหลังย้ายมาจากทางคลับบูสในเบลเยียมโดยยิงไปได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์พาทีมจบรองแชมป์ลีกเอิงทำให้ได้ตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าคาดการณ์กันว่าโอเปนต้าที่ตอนนี้กำลังช่วยทีมชาติเบลเยียมทำศึกชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์ยุโรปจะมีค่าตัวประมาณราว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งเพิ่มมากกว่า สาม เท่าจากที่เคยย้ายในราคา สิบเอ็ดจุดแปด ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหากนะผมเป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแบบนี้ก็สบายหรือแมนยูสิครับ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ ผีเปิดทางขายพร้อมแปะราคาแข้งชุดใหญ่นะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทางนักเตะสนใจชุดใหญ่ของสโมสร โดยคาดการณ์กันว่ามีมากถึง สิบสาม รายที่จะอยู่ในข่ายถูกปล่อยตัว โดยทาง Daily Mail นะครับผมรายงานข่าวเมื่อช่วงดึกของวันที่ผ่านมา บอกว่าปีศาจแดงกำลังดำเนินการตามแผนระดมทุนเพื่อจะสร้างทีมใหม่ในตอนนี้พร้อมรับฟังข้อเสนอต่างๆ โดยเฉพาะสตาร์ดังอย่างทางเจดอนซานโช แฮร์รี่แม็กไกวร์ และก็อองโตนี่โมซิยานที่เตรียมโดนขายทอดตลาดในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าอีริกเชนฮากโดนตัดงบประมาณเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ เพราะสโมสรติดปัญหาเรื่องของกฎทางการเงิน หรือ Financial Fair Play ทำให้ต้องหาทางเพิ่มเงินทุนด้วยการปล่อยนักเตะในทีมออกไป ทั้งนี้ Daily Mail ทำตามตารางนักเตะที่ปีศาจแดงพร้อมขายทิ้งออกไปจากทีมซึ่งมีชื่อของดอนนี่ฟันเดอร์บีก ยี่สิบ ล้านปอนด์ เฟร็ด ยี่สิบ ล้านปอนด์ แอนโทนี เอรังกา ยี่สิบ ล้านปอนด์ ฮันนิบาล เมมบรี สิบสาม ล้านปอนด์ อเล็กเชลเรส สิบ ล้านปอนด์ เอริกไบยี่ สอง ล้านปอนด์ และก็แบรนดัน ฟินเรียน ห้า ล้านปอนด์ อยู่ในลิสต์พร้อมขายนะ ส่วนชื่อของแม็กไกวร์ สี่สิบ ล้านปอนด์ สกอตต์แม็กโทมิเน่ สี่สิบ ล้านปอนด์ และก็ดีนแฮนเดอร์สัน ยี่สิบ ล้านปอนด์ อยู่ในลิสต์พร้อมรับฟังข้อเสนอ นอกจากนั้นกรณีของซานโชถูกตั้งราคาไว้ตามเงื่อนไข ชัดเจนอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ และบัคซยานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ด้วยเช่นเดียวกัน ถือเป็นการล้างบางนักเตะในทีมปีศาจแดงครั้งใหญ่ โดยนอกจากการปล่อยส่วนเกินเพื่อจะระดมทุนในการเสริมทีมใหม่ ทางสโมสรกำลังหาทางจัดการเพดานค่าแรงในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย โดยกรณีของงบประมาณในการเสริมทีมถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การเจรจาคว้าตัวนักเตะหน้าใหม่นี้ไม่มีความคืบหน้า เพราะผู้เล่นเป้าหมายที่อยู่กับทางแมนยูสนใจต่างก็มีราคามหาศาล ซึ่งงบประมาณที่ไม่มีไม่เพียงพอในการคว้าผู้เล่นตามที่เอริกเทนฮากอยากจะได้ หากอิงจากการรายงานที่ผ่านมาเชื่อได้เลยว่าปีศาจแดงอยากจะได้ตัวกองกลาง กองหน้าและก็ผู้รักษาประตูอย่างลงอย่างละหนึ่งรายนะฮะ รวมถึงแนวรับกรณีที่ยังขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆภายในทีม ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ จากเบสถึงกานาโชประวัติศาสตร์เสื้อหมายเลขเจ็ดของแมนยู โดยทางลือกันให้ชัดเลยนะว่าแมนยูได้จ่อมอบเสื้อหมายเลขเจ็ดของสโมสรให้กับอาเลอันโดกานาโชปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาเท่าที่ผ่านมาพ่อค้าแข้งได้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดของผีแดงล้วนแล้วแต่เป็นสตาร์ทางนะฮะที่มีระดับทั้งสิ้นเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าบางรายนี่อาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่เป็นไปที่ประทับใจสาวกเรดอาร์มี่แต่สำหรับทางกานาโชเจ้าหนูวัยสิบแปดปีที่มีลีลาการเล่นห้าวหาญและมั่นใจเกินอายุแฟนบอลแมนยูส่วนใหญ่แสดงความเห็นมองว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับบทบาทของคริสเตียโน โรนัลโดเจ้าของเสื้อหมายเลขเจ็ดของโรงละครแห่งความฝันรายล่าสุดในครั้งนี้ แต่ว่าไม่ว่าเรื่องราวจะลงเอยยังไงนี่คือหน้าประวัติศาสตร์การครอบครองเสื้อหมายเลขเจ็ดของทีมปีศาจแดงโดยมีจอร์จเบสเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนานในครั้งนี้เริ่มที่จอร์จเบส นักเตะนับเป็นดาวเด่นวงการลูกหนังทั้งในและก็นอกสนามและเป็นนักเตะชาวไอร์แลนด์เหนือคนเดียวที่ได้รางวัลบัลลงดอร์อีกทั้งครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรติดต่อกันหกซีซั่นก่อนจะย้ายออกไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยพาทีมแมนยูคว้าแชมป์ลีกได้สองสมัยเช่นเดียวกับทางแชมป์ยูโรเปียนคัพปี หนึ่งเก้าหกแปด ซึ่งเขาซัดประตูได้เช่นเดียวกันในเกมยำใหญ่เบนฟิก้า สี่ต่อหนึ่ง ต่อมาคนที่สองเป็นไบรอัน ลอฟสันย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เจ้าของฉายากัปตันมาเวลได้รับการโหวตให้เป็นอดีตนักเตะแมนยูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและไม่น่าประหลาดใจแม้แต่น้อยหากจะมองจากสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในสังเวียนแข้งซึ่งลงบู๊ให้กับทางผีแดง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นัดยิงประตูได้ เก้าสิบเก้า ลูกอีกทั้งประกาศเป็นกัปตันทีมชาวเมืองผู้ดีของชินโอลด์แทฟฟอร์ดคนแรกที่ได้ชูโทรฟี่ เอฟ เอ คัพ พรีเมียร์ลีก แล้วก็คัพวินเนอร์คัพ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นคีส กิเรสพี เป็นขุนพลทีมแมนยูชุดซิลแชมป์ เอฟ เอ ยุทธคัพปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก่อนได้เจริญตามรอยเบสนักเตะร่วมชาติด้วยการได้รับเสื้อหมายเลขเจ็ด จากการตัดสินใจของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแต่เขาล้มเหลวในการสร้างชื่อกับทางผีแดงเนื่องจากถูกอังเดรแคนเซสกี้แย่งตำแหน่งไปก่อนจะโดนขายกับทางนิวคาสเซิลในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ต่อมาก็จะเป็นเอริกคันโตนา ตอนที่กฎฟุตบอลลีกเมืองผู้ดีปรับเปลี่ยนให้นักเตะสวมเสื้อหมายเลขประจำตัวของแต่ละคนในช่วงซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าสาม มีเพียงออปชั่นเดียวเท่านั้นสำหรับทางคิงเอริกซึ่งก็คือเสื้อหมายเลขเจ็ดหลังย้ายไปจากทางรีดคันโตนาก็สร้างความหนักใจให้กับแผงหลังฝ่ายตรงข้ามตลอด ห้า ปีของเขากับทางโลละครในความฝันจากการพังประตูได้อย่างเหนือชั้นพาทีมเฟอร์กูสันประกาศศักดาครองความยิ่งใหญ่บนคัพเกาะอังกฤษแม้จะก่อเหตุเช้ากระโดดถีบแฟนบอลคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์ฟพาร์คแต่ไม่มีทางเลยที่ดาวเตะเฟรนช์แมนรายนี้จะถูกลืมผลงานชิ้นโบแดงของเขา ต่อมาเดวิดเบคแฮม เบคแฮมเนี่ยพ่อค้าแข้งระดับเซเลบริตี้สร้างชื่อด้วยการเป็นปีกตัวฉกาจของวงการฟุตบอลยุคใหม่และก็ได้รับบทกัปตันทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกันแม้จะไม่ลงรอยกับเฟอร์กูสันสักเท่าไหร่นักแต่เขาก็มีบทบาทสำคัญพาทีมหงแดงครองความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานในปลายยุคปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงต้นยุค สองพัน ต่อมาคริสเตียโน โรนัลโดงานนี้ก้าวขึ้นมาเป็นทายาทของเบคแฮมซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยความสามารถและความมั่นใจโรนัลโดจึงกลายเป็นนักเตะคนโปรดของสาวกผีแดงทันทีย้ายมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนทีมในบ้านเกิดตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นกระทั่งโดดขึ้นเป็นนักเตะระดับแนวหน้าของโลกและเป็นนักเตะคนแรกของทีมถัดจากทางเบสที่คว้ารางวัลบอลลงดอร์ ต่อมาก็จะเป็นไมเคิลโอเว่น ย้ายมาร่วมทีมแมนยูนะฮะในปี สองพันเก้า แต่เป็นเพราะโดนปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานถี่ยิบอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลจึงต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งกับเวนรูนี่และดิมิชาเบอร์บาตอฟ ต่อมาเป็นอันโตนิโอ วาเลนเซียถูกดึงมาจากทีมวีแกนเพื่อจะให้รับภาระเป็นปีกขวาและก็ได้เสื้อหมายเลขเจ็ดในช่วงซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม หลังจากโอเว่นย้ายทีมแน่นอนว่าไม่สามารถแบกรับภาระที่หนักอึ้งได้และหวนกลับไปสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบห้า ตามเดิมในปีต่อมาทำให้ฟอร์มที่กระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ต่อมาก็จะเป็นอังเคิลดิมาเรีย หมายเลขเจ็ดของผีแดงไม่มีผู้ครอบครองนานหนึ่งปี ดิมาเรียก็ย้ายมาจากทางเรอัลมาดริดพร้อมกับตำแหน่ง Man of the Match ของศึกแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศไม่กี่เดือนก่อน ต่อมาเมมฟิสเดปายเซ็นสัญญา พี เอส วี ในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถตอบแทนสโมสรได้อย่างคุ้มค่าค่าตัวเลย และนี่ก็เป็นการพูดถึงตำนานเบอร์เจ็ดของแมนยูของเรา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นผมครับ ขอบคุณเป็น